ครับอันนี้จะเป็นวิธีการลองไฟนะครับ การ test ไฟก่อนส่งลูกค้านะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวสายดำแดงนี้นะครับ ก็จะเป็นสายที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเลยนะครับ จะเป็นทองทองแดงเต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะใส่เข้าไปทีละด้านนะครับ สายแดงบวกก็เข้าบวกดำลบก็เข้าลบนะครับ เราก็ใส่เข้าไปทีละด้านเพื่อป้องกันการสลับสายนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ขันน็อตเข้าไปนะครับน็อตก็จะเป็นน็อตสกรูตัวเมียนะครับ นี้นะครับขันเข้าไปพอตึงมือนะครับ แล้วก็ตัวดำนะครับ เราก็ใส่ สายสีดำเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็น ตัวทดลองนะครับ เราจะทดลองกับกับพัดลมนะครับ ก็ ถ้าไฟติดนะครับ ก็คือใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับโอเคครับเรียบร้อยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ เราก็มาต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าทีละขั้วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเราก็จะเกี่ยวเอาไว้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เราเปิดไฟเอาไว้นะครับ อ่า พอเราปิดนะครับ อันนี้เปิดนะครับ เปิดแล้วอ่ะเราทดลองนะครับ เสียบพัดลมเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ พัดลมหมุนนะครับใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ